คำว่ามนุษย์ที่เราพูดกันทุกวัน ฟังดูเหมือนคำธรรมดา แต่แท้จริงแล้วเป็นคำที่ลึกซึ้งมากในทางธรรมะ แต่ในภาษาบาลีคำว่ามนุษย์นั้นเรียกว่า มนุษย์สะ คำนี้ไม่ได้แปลแค่ว่าคน แต่หมายถึงผู้มีใจสูง หรืออีกในหนึ่งคือ ผู้รู้สิ่งที่เป็นประโยชน์และสิ่งที่ไม่ใช่ประโยชน์ ท่านผู้ฟังทั้งหลาย คำเพียงคำเดียว แต่บอกถึงคุณค่าแห่งความเป็นคนได้อย่างลึกซึ้งนัก ความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำว่า มนุษย์ โดยนักปราชญ์บาลี ท่านอธิบายไว้ว่า คำว่า มนุษย์ มาจากคำว่า มะนะ แปลว่าใจ และ อุสะ แปลว่าสูง เมื่อรวมความแล้วหมายถึง ผู้มีใจสูง คือผู้ที่ยกใจของตนขึ้นเหนือกิเลส ผู้มีสติ มีความเพียร มีหิริ โอตตัปปะ คือความละอายและเกรงกลัวต่อบาปใจ เช่นนี้แหละ คือใจของมนุษย์แท้ เพราะฉะนั้น การเป็นมนุษย์ไม่ได้วัดกันที่รูปร่าง แต่ที่คุณภาพของใจต่างหาก ดังนั้น มนุษย์กับสัตว์นั้น ต่างกันที่ใจ สัตว์มีชีวิตอยู่ด้วยสัญชาตญาณ แต่มนุษย์นั้นมีปัญญา มีเหตุผล และมีความรู้ผิดชอบชั่วดี ฉะนั้นแล้ว เมื่อเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว อย่าให้ร่างกายนี้เป็นเพียงเปลือกของคน แต่จิตใจกลับหลงอยู่ในความมืดของกิเลส จงทำให้คำว่ามนุษย์ในตัวเรามีความหมาย ด้วยการดำเนินชีวิตด้วยศีลธรรม เมตตา และปัญญา มนุษย์นั้นก็มีหลายระดับ ตามจิตใจ ออกเป็นหลายประเภท ไม่ใช่ตามรูปร่างหน้าตา แต่ตามระดับของจิตใจ ที่สะท้อนในพฤติกรรมของแต่ละคน ดังนี้ มนุษย์นรก เป็นคนแต่ใจอยู่ในนรก ทำชั่วโดยไม่ละอาย ไม่เกรงกลัวต่อบาป ชอบเบียดเบียนผู้อื่น ใจหยาบแข็งกระด้าง ชีวิตย่อมเต็มไปด้วยความทุกข์ ทั้งในปัจจุบันและอนาคต มนุษย์เปรต มีใจที่เต็มไปด้วยความโลภ อยากได้ของผู้อื่น แม้มีมากก็ไม่รู้จักพอ ขาดการแบ่งปัน เหมือนมีทุกอย่าง แต่ไม่เคยสุขจริง มนุษย์อสุรกาย ใจขุ่นมัว โกรธง่าย พูดแรง ไม่รู้จักให้อภัย ไม่รู้จักปล่อยวาง ชีวิตอยู่ร่วมกับใคร ก็ไม่มีความสงบ มนุษย์สัตว์เดรัจฉาน ใช้ชีวิตโดยไม่รู้เหตุผล ไม่รู้ผิดถูก ปล่อยให้ความอยากนำทางมากกว่าปัญญา ไม่คิดพัฒนาตนเอง ไม่แสวงหาความดี มนุษย์เทวดา ผู้มีใจสูง มีเมตตากรุณา มีศีลมีธรรม ยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดี ทำสิ่งใดด้วยความสงบ และสว่างจากภายใน ชีวิตเช่นนี้คือมนุษย์สมบูรณ์ เป็นมนุษย์ที่ยกใจตนขึ้นสู่ความดีงาม เพราะฉะนั้น การเกิดมาเป็นมนุษย์ ไม่ใช่เพียงได้ร่างนี้มาใช้หายใจ แต่คือโอกาสในการยกระดับใจของตนเอง จากมนุษย์นรก สู่มนุษย์เทวดา จากใจที่เต็มไปด้วยโลภโกรธหลง สู่ใจที่เต็มไปด้วยศีล เมตตา และปัญญา เมื่อใดที่เรารู้เท่าทันใจตน และเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง เมื่อนั้นเราก็ได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง